Dear is wearing like slave like in the period, like the, and her hair and her tubes and her shorts, like coincidentally it's like so fitted to this character, you know? See? No, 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 Dia, no, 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 no. Your shorts is already high enough.
แม่คุยกับใคร คุยกับใครแม่คุยกับใคร
Tanya น้องสาวแม่พาราแม่
ฮะ
รู้จักทาเนียไหม
น้องสาวแม่พาราเหรอ
ใช่ เป็นพี่น้องกัน แม่พารากับทาเนียคือพี่น้องกัน
เหรอ เดี๋ยว สวัสดีค่ะ
Oh my god. Oh my god. Oh my god.
นายหญิงของบ่าว แล้วคือ
Oh.
หัวกูจะได้กินข้าวดีไหมเนี่ยพี่จี ร้อนร้อนร้อน
แม่จะกินข้าวอีกแล้วเหรอ
เออท่านเนี่ยสวัสดีค่ะไม่กินแล้วค่ะ
Yeah, Tanya, she's really cute, really cute. Yes.
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวบ่าวเอาอาหารไปเสิร์ฟแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมานะคะ
Oh my god. Oh my god. เหมือนมากเหมือนมากจริงๆกับเหมือนมาก Oh my god. Oh my god. I cannot breathe. Oh my god. Oh my god, she's making me too hungry. I'm starving. I'm starving to death. Oh my god, Tanya, you're going to send the clip. Oh my god, พี่เดีย
โอ้
ทาเนียบอกว่าเขาจะส่งคลิปนี้เอาไปให้แม่พารา
แต่ถ้าเขาเห็นท่าคานเขานี่คงหามาก
จริง I told her, Tanya, oh my god, I cannot eat right now because like soon I have to go to sleep. So yeah, I don't want to.
ก็หลัก แสนครับ
Oh, okay. Laughing hard, that makes you like, long, long, but I mean, live longer.
หิวน้ำหัวเราะจนคอแห้ง
Laughing too much is like really good for your health, everyone. So, now me and Dear is making you like live longer. Yes, we are your saviors.
โอ้ยแม่ขนาดกินน้ำมันยังไม่หายเลยอ่ะ หนูจะไว้เล่นกับลูกเดี๋ยวเอาถือขึ้นไปเผื่อก่อน
แม่แม่เดี๋ยวลูกจะกลัวเปล่า
ไม่กลัวหรอก
Oh my god, now she's going for her kids.
นี่หนูมีเป็นห่อเลยแม่ หนูเป็นห่อเลย
Oh my god, she's having fun right now. It's freaking 5:26 right now.
ลูกหนูกำลังหลับสบายเลย
Yeah, mommy is going to tease her own kids.
ให้เวลาในการนอนไปก่อน โอ้แล้วมาใส่กางเกงตัวนี้กับเสื้อตัวนี้แล้วก็ผมแบบนี้ด้วยนะแม่
เหมือนกันเดะ
งงมาก
Very good, Elisha, very good, very good.
ของแท้มีหัวของบ่าว
Moderator, block, block, block.
มีหัวของบ่าวของแท้ หาสรรหาเล่นกันได้ทุกวันนะเราเนี่ย มุกนี่ไม่ได้เตรียมเลยนะไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย
บังเอิญ
สรรหากันเล่นกันได้ทุกวัน
เออบังเอิญเหมือนมากเลยแม่ แล้วแบบทรงผมเอยอะไรเอยมัน
ไม่แล้วคือ เข่าตกบันไดยังไม่หายให้กูไปคุกเข่าอีกให้กูไปคานเข่าอีก ขาเขียวตกบันไดยังไม่หายเลย
<sighs> Oh my god. Oh my god.
อืม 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 อุ๊ย
ทุกคนใครก็ได้ เอายอมอไปนอนดีๆไหม ยอมอยังห้อยจออยู่เลยทุกคน สงสารน้อง สงสารน้อง โอ้ยคำเหนื่อยมากวันเนี้ย What is this? Die laughing, yes. And I'm so hungry. I'm so hungry. I'm so so hungry. Yeah.
ไปกินไปกินไปกิน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา No. No, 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 no. I cannot eat. I cannot eat.
คำเมื่อกี้น่าจะอิ่มแล้วมั้งไม่ต้องกินแล้วล่ะข้าวอ่ะ
<sighs>
หืมหืมหนูเห็นตัวเองหนูก็เกือบตุยหนูขำ
Oh my god.
วันนี้แม่ไปไหนหรือเปล่ามีงานไหมคะ
หนูก็ทำงานของบริษัทหนูนั่นแหละ
อืม
แบบทั้งเสื้อผ้าทั้งแบบอะไรเงี้ยเยอะแยะเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะแบบมี product ใหม่กำลังมาก็แต่ตอนนี้
อืม
บอกไม่ได้
อืมเนี่ยทำเสื้อผ้าด้วยเหรอ
ทำเสื้อผ้ามานานแล้วแม่
ไม่รู้เลยแบรนด์อันไหนอ่ะ
แบรนด์มี Rich Beach กับมีอีกอันหนึ่งก็คือ Simple Passion ก็คือทำด้วยกับพี่ฮันนี่แหละทำด้วยกันหมดก็คือแบบมีทั้งหมดดาซาดาซาก็มีดาซาก็คือแบบเป็นแบบตั้งแต่แบบหลักร้อยหลักร้อยถึงแบบพันนิดๆอะไรเงี้ย
ไม่ แนวไหนแนวไหน แนวไหน
อู้มีหลากหลายเลยค่ะดาซาคือแบบหลากหลายแบบเป็น street แบบ street เลยแบบเหมือนแบบผู้หญิงที่แบบชอบใส่ชอบใส่แบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็อะไรนะ มีอะไรอ่ะเออถ้าเป็น Rich Beach ก็คือแบบแนวแบบ hood กับแบบกางเกงวอร์มที่แบบเหมือนแบบ
อืม
track pants แบบเป็นเซ็ต
อืม อื
ใช่
ม
แล้วก็ถ้าเป็น Simple Passion ก็คืออันนี้คือแบบของผู้ชายหมดเลย
อืม
แบบเสื้อยืดเสื้อยืดแบบนิ่ม
อ๋อแต่ไม่มีไม่มีแบบผู้หญิงใช่ไหมมีแต่แบบแนว street แนวเท่
ๆใช่ มีเป็นใช่ เดี๋ยวเอาไปฝากแม่
ๆแม่แม่ลองส่งลิงก์มา
เดี๋ยวเอาไปฝาก
เพื่อหนูไป F
ใช่ แล้วก็แบบหนูก็ทำอันนี้ไงโปรไบโอติก
อืม
ใช่ก็แบบยุ่งมากเดี๋ยวก็แบบทำงานของออฟฟิศด้วยทำงานของตัวเองด้วยแล้วก็ของพี่ฮั่นก็คือเอาจริงๆพี่ฮั่นก็คือทำงานหนักสุด
อืม อืม
ใช่หนูยังมาแบบเล่นๆแบบเนี้ยก็เขาก็แบบยังนั่งประชุมอยู่อะไรเงี้ยหรือแบบบางทีก็เขาก็สลบแล้วก็แบบนอนอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่เดี๋ยวแบบเดี๋ยวกำลังจะแบบมี product ใหม่ขึ้นมาก็คือแบบยุ่งกว่าเดิมอีกตอนเนี้ย
อืม
ใช่แต่ก็เราแต่พวกเราขยันก็ดีแล้ว
ที่แม่บอก ใช่ถูกต้อง
ใช่ จริงแต่เดี๋ยวมีอะไรก็คือเอามาติดตะกร้าของหนูก็ได้แม่ช่วยกันช่วยกัน
อืม อืมอืมอืม เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพอเนี่ยสครับหนูถ้าสครับหนูออกหนูก็ต้อง แบ่งเวลาตัวเองแล้ว
อืม
จะต้องมีทั้ง จะต้องแบบ ไปรับลูกได้ ตื่นดูแลลูกได้
จริง
หน้าที่ที่บ้านหน้าที่ ที่มีให้สามีก็ต้องเหมือนเดิม
อืม
ทำต้องไลฟ์ทำงานได้ แล้วก็ไลฟ์เล่นกับเพื่อนๆได้ แล้วก็ต้องมีเวลานอนตัวเองเนี่ยหนูกำลังจะจัดตารางของตัวเองใหม่
อืม
ใช่ อืม
เดี๋ยวแม่แบบทำอะไรออกมาก็เดี๋ยวหนูไปช่วยขายด้วย
ได้ครับได้ครับ หนูคิดแต่ถ้าพูดตรงๆหนูคิดไว้แล้วหนูคิดไว้แล้วว่า หนูจะอะไรแบบไหนดี
อืม
อืม
แต่มันยากตรงยากเรื่อง
แต่แค่ว่ามันจัดเวลาตัวเองไม่ได้แค่เนี้ย
ใช่ใช่
แรกๆอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าหนูอะเป็นคนที่แบบ นอนน้อยได้เลยนะแต่แค่ว่าในขณะที่ไม่ได้นอนเนี่ยหนูต้อง active ตลอดเวลาหมายถึงว่าหนูต้องทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาไม่งั้นน่ะหนู
อืมอืมอืม
จะร่วงแม่นึกออกไหม
ใช่ใช่ใช่
หนูจะต้องตื่นตัวทำอะไรก็ได้อะหนูเป็นคนชอบทำงานไงหนูชอบขยับตัวเองอยู่เสมอถ้าหนูนั่งเฉยๆเนี่ยคือ
อืม
หนูจะหลับ หนูเป็นคนขี้เบื่อแม่เนกอะป่ะหนูชอบทำงานอะ ถ้าหนูอยู่ในเวทำงานคือหนูจะทำหนูจะไอ้นี่มากเลย
ดีแล้วดีแล้วแม่
เมื่อก่อนหนูขายเสื้อยืดอะโอ้หนูออกไปถ่ายรูปตรงนู้นตรงนี้ทำเสื้อตอนทำเสื้อนะ <coughs> เหนื่อยมาก เหนื่อยมากแต่ว่าก็สนุก
อืม
อืม แต่เนี่ยหนูอ่ะ จะต้อง คุยปรึกษากับพ่อเรื่อง การรับส่งแต่ว่าหนูจะลองทำดู
อ่า
หนูจะลองทำดู
โอ้โหถ้าทำเองเหนื่อยมากเลยนะแม่
ใช่
ถ้าแพ็คของอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหก่อนเมื่อก่อนอ่ะก่อนเอาจริงๆนะก่อนที่หนูมาไลฟ์อย่างเงี้ยหนูไลฟ์ขายเสื้อผ้า
คือนะ อืมอืม อืม
หนูก็แบบยืนขายเสื้อผ้าแบบประมาณแบบ5-6 ชั่วโมงอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบหนูก็ขายไปเรื่อยๆแล้วก็อีกวันหนึ่งอ่ะคือแบบไม่ใช่อีกวันหนึ่งก็คือตั้งแต่จบปุ๊บนอนแป๊บเดียวแล้วก็ตู้ต้องแบบลุกขึ้นมาแบบแพ็คของ
น็อก อืม อืม อืมใช่เพราะว่ามันต้องส่งให้ทัน
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
แล้วก็ หนูอ่ะ กำลังคิดว่า หนูจะไลฟ์สี่เครื่อง เลยอ่ะโทรศัพท์อ่ะไลฟ์ทีเดียวสี่เครื่องในสองแพลตฟอร์ม อืม
หนูเคยทำแล้ว
เพราะว่า
แต่ว่า
เป็นไง
control ยากมาก เพราะว่าเอาจริงๆแบบโฟกัสอันใดอันหนึ่งอ่ะคือเพราะว่าแต่ละคนก็จะแบบ
ก็คือ
user จะไม่เหมือนกันใช่ปะ
ใช่ใช่
แล้ว แล้วที่เนี้ยก็คือแบบถ้าหนูเคยทำเป็นสามแพลตฟอร์ม
เหรออืมอืมอืม
พร้อมกันเลย แต่ว่าแบบเราต้องโฟกัสทุกทุกที่ถ้าไม่โฟกัสเมื่อไหร่คนดูน้อยลงทันที
ว่าอืมอืม อืม
เพราะว่าเขาก็อยากได้ความสนใจไงแม่
เราเนี่ยจะเราอะจะงงเอง
ใช่
อืม
ก็เลยแบบหนูก็เลยเลิกทำอันนั้นแล้วก็แบบโฟกัสกับแบบอันเดียวเลยก็คือ
อืม
พอตอนแรกอ่ะก็หนูก็ทำ TikTok ด้วยแล้วก็แอฟาด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่ง
อืมอืม
ทั้ง IG อย่างเงี้ยทั้งสามอันเลยแต่ว่าสุดท้ายก็คือแบบไม่ได้แหละเพราะว่ามันโฟกัสไม่ได้เลยอะแม่
อืม อืม
ใช่
พอคนนี้ขึ้นถามเราก็ต้องตอบ พอคนนี้ขึ้นถามก็ต้องตอบ
ถูกถูกถูกแล้วก็แบบด้วยเป็นแบบเสื้อผ้าแม่
บางทีกดกด หนูก็คิดอืมกด
สัดส่วนมันไม่เหมือนกัน
กด TikTok ด้วยเนาะเขามีกด
ใช่
แต่หนูแค่มองว่า หนูอ่ะ คือหนูมองว่า ถ้าสมมุติว่า
อืม
เรา มี
พี่ทองขอบคุณค่ะเอลิชาขอบคุณค่ะน้องฟ้า
บ้านน้ำเงินด้วย
thank you มานาโปชา
แต่ว่า
thank you so much everyone
เราอาจจะเปิดในเพจแล้วก็ส่วนตัวของเราเปิดไลฟ์ไป
อืม อืม
แต่เราจะให้ความสนใจสำหรับหนูนะ หนูจะให้ความสนใจใน
อืม
TikTok เพราะว่า
อืม
TikTok เนี่ย ห้ามพูดถึงที่อื่น แต่สำหรับบ้านน้ำเงินพูดได้
ใช่
เนี่ยไหมสำหรับบ้านน้ำเงินมันเอ่ยถึงแพลตฟอร์มอื่นได้ไง
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องยืนโฟกัสที่อันเดียวก็คือ
อืม
TikTok แต่หนูแค่ จะเอาลิงก์ของ TikTok เนี่ย
อืม
ไปห้อยไว้ที่บ้านน้ำเงิน
อ
เผื่อใครสนืใจก็คือเหมือนเรียกคนอะเรียกคนสมมติคนที่ดูจากบ้านน้ำเงิน
ม อ่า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 
ให้รู้คืออย่างน้อยถ้าเราพูด แล้วเขาสนใจในสินค้าเรา ถ้าเขาสนใจจริงๆ เดี๋ยวเขาก็มากดซื้อใน TikTok อะไรประมาณเนี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าก็ได้
ดีกว่าดีกว่า ดีกว่าไม่ได้เปิดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าดีกว่าค่ะดีกว่า
อืมแต่ว่า
อืมอืม
มันก็เหมือนที่พี่จีพูด ถ้าเราไม่สนใจคนในนั้นเลย แล้วมันก็อดที่จะอ่านไม่ได้เนื้อออกป่ะแม่ ถ้ามีคนถามมาในนั้น
ใช่ใช่ อืม
แต่เราหนูกำลังหาวิธีอยู่ว่า หนูจะใช้คำยังไง คือเรียกคนเท่านั้น เราจะไม่คุยกับบ้านน้ำเงิน
อ่า
ในเรื่องของ พาราเท่าไหร่ ขนาดเท่าไหร่เราจะไม่คุย
อืม
เราจะพูดให้จบเลยว่า พี่คะถ้าพี่สนใจรบกวนพี่ จิ้มลิงก์
อืมอืมอืม
ที่หนูห้อยไว้ให้เลย ให้เขาเด้งเข้ามาใน
อืมอืมอืม
ไลฟ์ TikTok เราเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรประมาณนั้นเหมือนชักจูงชักชวนเข้ามา
ใช่
อะไรประมาณนั้น
อืมแต่คนก็จะทำไม่หยุดต้องไปตรงไหนคะที่ไหนคะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบนี้เรื่อยๆแม่
อืม ใช่ ใช่ อืมจริง
ใช่
Control ยากหนูก็นั่งคิดนะ
อืม
ทำไงวะทำไงวะหนูก็คิด นอกจากว่า ขายใน TikTok อย่างเดียวแต่ทำหลายๆยูทอะแล้วก็ไลฟ์พึบขึ้นมาทีเดียว
แล้วแม่ต้องมีแอดมินที่ตอบแบบทันทีเลยอะแม่
อืมใช่
อืม
ใช่ อย่างของหนูอะ หนูไม่ติดหรอกเวลาไลฟ์ขายของหนูอยู่คนเดียวได้ หนูไลฟ์คนเดียวได้หนูพูดคนเดียวได้
อืม
เพราะว่า เราอยู่ตรงไหนเราก็ขายของได้อ่ะแม่นึกออกไหมเรามีโทรศัพท์เราอยู่ตรงไหนเราก็ขายของได้
แต่ขายของสนุกนะแม่
อืมใช่ใช่
สนุกมาก
ใช่ใช่แล้วก็
อืม
พอเช้าอย่างเงี้ยน้องก็คือมาแพ็คของรอส่งก่อน4 โมงเย็นอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
อืม แต่แรกๆหนูก็คุยกับน้องแพรวเลยว่ามันจะเหนื่อยมากเลย
อืม
แต่หนูพร้อมที่จะเหนื่อยไปด้วยกันปะ ถ้าแรกๆอ่ะมันอาจจะเหนื่อยทุกอย่างมันจะยังไม่ลงตัว
อืม
ตอนเนี้ยมันยังไม่มีอะไรลงตัวสักอย่าง
อืม
ไม่อยากจะมานั่งถามว่า หนูทำได้ถึงกี่โมงหนูไหวกี่ชั่วโมงพี่ไม่อยากถามคำนี้เลยแต่ถ้าถามแค่ว่าหนูสู้ไหม
อืม อืม อืม
เราจะสู้ไปด้วยกันไหม
อืมอืม
เพราะว่าถ้าวันที่พี่โตอ่ะหนูก็ต้องโตไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือหนูจะไม่ถามว่าหนูทะเลาะกับแฟนไหมคุยกับแฟนได้ไหมหนูสามารถอยู่กับพี่ตั้งแต่กี่โมงได้ถึงกี่โมงหนูจะไม่ถามประโยคนี้เลย
อืม
เพราะว่าเรารู้ๆกันอยู่แล้วว่าเราเพิ่งเริ่ม
อืม
แล้วคุณ พร้อมที่จะขอบตาดำไปกับเราหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย <laughs> นึกออกไหม
ใช่
เพราะหนูเนี่ยขนาดว่าลูกหนูอะไรหนูขนาดเนี้ย หนูยังอยากที่จะ ยังไงหนูก็ต้องอยู่ได้เนี่ย
อืม
ขนาดเนี่ยอย่างเงี้ยทั้งวันถ้าหนูได้พูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือหนูก็ไม่ง่วง
อืม
ก็เลยแบบ แบ่ง
อืม
เพราะว่า
สนุกสนุกเวลาขายของก็สนุก
หนูอยากหนูอยากจะไลฟ์หนูอยากจะสร้างหลายๆยูทแล้วก็ไลฟ์ทีเดียวเพราะว่าหนูเชื่อว่าอย่างในเนี้ย ส่วนใหญ่ จะเป็นเพื่อนๆพี่ๆ ที่อยู่ในวงการ PK
อืม
FC ที่อยู่ในวงการ PK นะคะ พี่ QQ สวัสดีค่ะเพราะว่า แต่ที่หนูไปสังเกตนะใน แม่ค้าท่านอื่นๆอย่างเงี้ยเวลาหนูไปดูพวกคอมเมนต์ ในคลิปที่เขาลงปักตะกร้าอะไรพวกนี้แล้วหนูดูในคอมเมนต์พี่เชื่อไหม หลาย มากๆเป็นพันๆไปดูนะ
อืม
ไม่มีชื่อคนไหนที่มีอีโมจิตามหลังเลย พี่นึกออกปะนั่นหมายความว่าคนกลุ่มนี้คือพวกที่ซื้อของคือกลุ่มคนที่ซื้อของจริงๆแล้วไม่รู้จักวงการ PK เลย มันไม่ใช่ว่า
อืม
อ้าว คนไม่มีอีโมจิคือ อยู่ในวงการ PK ไม่ได้หรอไม่ใช่นะแต่ความเป็นไปได้ไงแม่ ถ้าคนที่อยู่ในวงการ
อืมอืมอืม
PK หรือตรงนี้จริงอ่ะเขาต้องเป็นมีด้อมสักด้อมแหละที่จะต้องห้อยไว้หลังชื่อเป็นอีโมจิอันนั้นอันนี้นึกออกไหม
อืม อืมอืม
แต่ที่หนูไปดูคนที่เขาซื้อของอ่ะจะไม่มีเลยจริงๆ ซึ่งหนูเลยมองว่าฉันจะต้องมีลูกค้า ซื้อของฉันในทุกกลุ่ม นึกออกไหม
อืม
ตรงนี้ฉันก็จะบังคับให้พวกเธอเสียตังค์ซื้อผลิตภัณฑ์ของฉันให้ได้ เธอจะไม่มาแม้แต่ส่งกุหลาบส่งหมีส่งอุ้มใจให้ฉันนะคะ ผลิตภัณฑ์ฉันออกคุณก็ต้องอุดหนุนฉันที่จะต้องดึงพวกคุณมาซื้อของของฉันให้ได้จำไว้
จำไว้
<laughs> จำไว้
อุ้ย อุ้ย คืออะไรอ่ะ
ฉันจะหลอกขายของพวกเธอ
อุ้ย
จำไว้เถอะ
พี่ทองอลิชาไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ไม่ได้อีกแล้ว
แม่ทองสวัสดีค่ะอลิชาสวัสดีค่ะอ๋อแม่
พี่หมวยไม่ได้
ไม่หมาน วันนี้แม่ไม่หมานแล้วหนูว่า ไม่หมานแล้วไม่หมานแล้ว
ไม่หมานคืออะไรอะแม่
ไม่หมานแปลว่าโชคไม่ดีแหละอะไรอย่างเงี้ย โชคไม่ดีแหละแบบเนี้ยไม่ กี่รอบกี่รอบไม่ได้นวมเลยเนี่ย
เฮ้ย คือไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ลูกหนูตื่น
คืออะไรก่อน
หลายตาเลยป่ะแม่หลายตาเลยไหม
ไม่เมื่อกี้ได้เมื่อกี้ได้เลยแบบตาก่อนหน้าเนี้ยแม่ แม่ปลุกลูกแล้ว
เออไม่ได้ อันอัน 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 อันอันดูลูกหนูอะ ทำฟันที่โรงเรียน แล้ว
สยามสวัสดีค่ะ Good morning
ไอ้ที่เขาเคลือบฟูออนไลน์ ดูแม่ที่เคลือบฟูออนไลน์มันติดขนหนวดมันไม่ยอมออกนางก็เอาทิชชู่เปียกไปถูแรงๆจนผิวไหม้อ่ะ
โอ้โห
ดูเป็นแผลเลย อันอัน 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 ตื่นแล้วเลิก อันอัน นี่ นี่ คุณหญิงคะ นี่ นี่ คุณหญิงคุณท่านคะ คุณท่านมองบ่าวหน่อยได้ไหมคะ คุณท่าน นี่ นี่ มองหน้าดิฉันหน่อยสิคะ นี่ อย่าเพิ่ง นี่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 
แม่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 ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับให้เด็กอยู่คนเดียวไม่ได้
นี่ดูหน้าแม่ อ๋อเหรอ
เออเออ
เลิก นี่ ดูแม่จ๋าสิ นี่ <laughs> นี่นี่ดู ดู แม่สวยไหม นี่ ดูแม่จ๋ามองทำไมพี่จีอ่ะ นี่ แม่จ๋าสวยไหมคะ สวยไหม แม่จ๋าของหนูสวยไหมคะ สวยไหม แม่สวยไหมลูก ฮะ สวยไหม มองแม่อีกครั้งสิคะ คุณลืมตามองฉันหน่อย ฉันสวยไหมฮะเห็นไหมว่าฉันอันมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า <laughs> พี่จีหนูงงมากลูกหนูเป็นอะไรอ่ะ
อืม อู้อู้ระวัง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 
แม่ ลูกหนูเป็นอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิเป็นอะไรนะ
ใช่
แม่สวยจะตาย
แม่สวยใช่ไหมคะ ใช่ไหม ขอจุ๊บหน่อย อุ้ยเขาให้หนูจุ๊บด้วยอ่ะ ดูสิ ทำไมลูกหนูตื่นมาอารมณ์ดีขนาดนี้เนี่ย โอ้ พี่จี